มีพนักพิงทั้งหมดนะครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องว่าจะนั่งแล้วไม่สบายนะครับ หลังไม่มีนั่งหลังคดหลังแข็งเชียร์บอลนะครับ นี่เราเชียร์แบบสบาย มา มี มี คนถามว่าอยากเห็นรูพรุนนะ ผมก็ไม่รู้ว่าจริงๆก็คืออยากเขาเจาะมา เป็นเดือนแล้วนะครับ เพราะว่า ใช้พลังงานในการเจาะเนี่ยทั่วสนามเลยนะครับ มีคนถามว่าอยากดูรูพรุนรอบสนามวันนี้เราจะพามาดูรูพรุนนะครับ จนถึงขั้นตอนการติดตั้งจนเป็นเก้าอี้ สำหรับนั่งเชียร์ฟุตบอลในสนาม main stadium แห่งนี้นะครับ เราไปดูวิธีการกันครับ ไปดูรูพรุนกันก่อน <laughs> ตอนนี้เขาเจาะพรุนหมดแล้วนะครับ ถ้าถ้าดูเนี่ยจะเห็นว่านี่ครับ เจาะเป็นรูแล้วนะ เจาะรูนี่ครับ นี่เอารูปนี้ดีกว่า ชัดๆหน่อยนะครับ นี่นะครับ เจาะรูสามรูนะครับ ตาม plate เมื่อกี้ที่เราเห็นไปนะครับ แผ่นเพลทจะเห็นมีสามรู อันนี้เห็นไหมครับ ถ้าเห็นตอนนี้นะครับ จะ พรุนไปทั้งสนามแล้วนะครับ พรุนทั้งสนามเลยนะครับ พรุนทั้งสนามเลย เพราะว่าเราจะติดตั้งเก้าอี้เนี่ย ทั้งสนามครับ
ไว้แล้วใส่ราวก็แน่นครับ
ดี ค่อยๆทำไป
ครับผมแค่ว่าให้มันครบชุดไว้
ครับครับ แยกแยกชุดไว้ก่อนเนาะ เดี๋ยวใคร ไม่เห็นนะครับ อันนี้เป็นแผ่น plate นะ เป็นแผ่น plate ของมัน ก็จะเจาะรูน็อตนะครับหนึ่ง plate เนี่ยจะเจาะน็อตอยู่สามรูนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ในสนามตอนนี้นะครับ จะมีเจ้าสามรูที่หน้าตาแบบนี้ นี่หน้าตาแบบนี้ หนึ่ง สอง สามนะครับ หน้าตาแบบนี้เลย พรุนทั้งสนามนะครับ รูเนี้ยเจาะประมาณ สามหมื่น รูที่ดู พอหลังจากที่เจาะรูเสร็จปุ๊บก็ใส่แผ่นเพจแผ่นนี้ เสร็จแล้วก็จะติด เจ้า คลิปล็อกนะครับ เพื่อจะคลิปยึดรางนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปดูกันว่าเขายึดกันยังไงครับผม ใช่เลย
ครับเหนื่อยอยู่ ทั้งวันเพิ่งมีความร่มเย็น
เยอะอาจารย์เหล็กเยอะ
เพิ่ง เพิ่งหมด
ตรงนี้แหละวันหนึ่งหมดไปรู้
โอ้มันแข็งอะเนาะ
ทั้งแข็งทั้งเหล็ก
อ๋อโดนเหล็กด้วย
คอนกรีต
บานหมดเลย
ครับ อันนี้เรา มาดูฝั่งนี้พี่โจ อันนี้ก็เป็นพุกนะครับนี่ขอดูพุกหน่อย อันนี้เป็นพุกนะครับ หลังที่เจาะรูไป สามหมื่น กว่ารูพุนแล้วนะครับ ก็จะเอาพุกอันเนี้ยยัดเข้าไปในรูนะครับ ยัดเข้าไปในรู เสร็จแล้วก็ขันเจ้าสามรูให้แน่นนะครับ พุกก็หน้าตาแบบนี้ เดี๋ยวหมุนให้ดู พุกก็จะแบบพอดึงพอขันออกมาเนี่ยมันก็จะดันดันดันนะครับทำให้แน่นนะครับ ช่างทำอยู่
จะเรียกให้พุกตัวนี้
อ่า
ให้ให้ตัวนี้มาเสมอนี้ก่อน
เอาตัวจริงก็ได้อาจารย์
อ่าฮะ อ่าฮะ
อาจารย์
ฮะ
เอาตัวนี้ก็ได้
อ๋อ เอาไปเอาแบบมีสองแบบนะครับก็
ครับแบบ
เลือกได้นะฮะแบบมีแบบวัดพลังกับ
อันนี้ยึดยึดได้ ครับครับวัดพลัง
อ่า วัดพลังกับแบบใช้ เอ่อ มอเตอร์
ขั้นแรกขั้นแรก
ใช้สว่านแบบ
อันนั้นคือขั้นแรก
ไฟฟ้านะครับ เออ จะก็เลือกได้ทั้งคู่นะครับ นี่ประมาณนี้ สว่านไฟฟ้าครับผม อันนี้แบตหมดเหรอ
ยังครับ
ยังไม่หมดนะก็ฟิตฟิตให้ดูหน่อย ฟิตฟิตให้ดูหน่อย อ่า ปิ๊บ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  อ่า นะครับ ก็ขันน็อต ขันน็อต ขันน็อต โอเค ครับผม ซึ่งชุดแรง พอหลังจากที่เรา พอหลังจากที่เราเจาะรูกันเสร็จแล้วนะครับ เราก็ใส่แผ่น plate พอหลังจากใส่แผ่น plate เสร็จแล้ว เราก็ใส่คลิปล็อกนะครับ เจ้าตัวคลิปล็อกก็หน้าตาประมาณนี้นะครับ เจ้าตัวคลิปล็อกประมาณนี้ อันนี้เป็นแผ่น plate นะครับ เจาะรู ใส่ plate แล้วก็ใส่คลิปล็อก หลังจากที่เราใส่ แผ่น plate นะครับ ใส่ clamp คลิปล็อกเสร็จแล้ว เราก็จะใส่รางนะครับเนี่ยเดี๋ยวดูรางนี้ครับ หลังที่เราใส่ตัวแผ่น plate ใช่ไหมครับ เราก็ใส่คลิปล็อกเสร็จปุ๊บ เราก็จะมาใส่รางนะครับผม อันนี้เป็นขั้นตอนหนึ่ง เดี๋ยวสักแป๊บหนึ่งเราจะไปดูว่า พอหลังที่ใส่ทั้งสามส่วนแล้วเนี่ย เราก็จะเอาเก้าอี้มา ติดเข้าไปนะครับ มีส่วนที่ทำเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราค่อยแวะไปดูกัน โอเค นี่ก็ใส่แผ่น plate นะครับ แล้วก็ใส่ คลิปล็อกนะครับ ให้กับตัวอุปกรณ์นะ นี่ก็เริ่มไปได้เยอะแล้วนะครับ ที่เห็นก็จะเห็นว่า ใส่ตัว plate กับตัว คลิปล็อกนะครับ ไปค่อนข้างเยอะแล้ว นะครับ จริงก็คือเหลือเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ ทางสนาม แต่มีตัวที่เป็นตัวอย่างแล้วเสร็จนะครับ เดี๋ยวเราไป ดูตัวอย่างที่เสร็จกัน จะ ทุกตำแหน่งที่เป็น อัฒจันทร์เดิมที่เรา อัฒจันทร์เดิมที่เราเห็นว่ามีพื้นที่ว่างนะครับเราจะ ติด เก้าอี้เข้าไปทั้งหมดนะครับจะไม่มีใครต้องนั่งปูน เย็นๆอีกแล้วนะครับเราจะมีที่นั่ง สบายๆพร้อมพนักพิงนะครับไม่ได้นั่งเฉยๆนะครับมีพนักพิงด้วยนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับของเดิมที่มีอยู่แล้วก็ยังคงไว้นะครับแล้วก็เสริมเข้าไปด้านบนถ้าเห็นด้านบนเนี่ยก็จะกำลังเจาะฮุกอยู่นะครับ ถ้าเสริมเข้าไปก็จะเห็นว่าข้างบนเนี่ยเรากำลัง ติดตั้งอยู่นะครับด้านบนก็คือจะใส่ให้เต็มทั้งหมดเลยนะครับ อยากรู้ว่าแบบหน้าตาเป็นยังไงก็กลับไปดูใน กลับไปดูในคลิปที่แล้ว <laughs> ที่เราโชว์แผนวิธีการติดตั้งไปแล้วนะครับว่า จะใช้สีอะไรตรงไหนบ้างนะครับ แล้วก็ทำแพทเทิร์นเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็ หลังจากที่ สั่งผลิตนะครับ สั่งผลิตแล้วก็ได้สี นะครับตามที่ต้องการจำนวนตามที่ต้องการก็เริ่มทยอย ส่งเข้ามา หน้างานนะครับ เพจก็มาหมดแล้วนะครับ ตัวคลิปล็อกก็มาหมดแล้วเก้าอี้ก็ กำลังทยอยมานะครับ มีส่วนหนึ่งที่ ทดสอบติดตั้งไปนะครับประมาณสัก ยี่สิบตัวนะได้อยู่นะ มันยี่สิบตัวนะครับเป็นเซต ให้ ได้ดูกันนะครับ เดี๋ยวเราลองไป นั่ง ของจริงนะครับที่ติดตั้ง เสร็จแล้วไม่รื้อนะครับตอนนี้ที่ติดเสร็จไปก็จะไม่รื้อ คาดว่าน่าจะเรียบร้อยแล้วนะครับไปดูว่า มัน นั่งสบายไหมอันนี้ของเดิมนะสีส้มคงเคยหลายๆคนคงเคยมานั่งแล้วนะครับตำแหน่งสีส้มนะครับกับสีเหลืองตรงกลางนะครับ อันนี้เราจะ มา นั่งของใหม่ ว่า เป็นยังไงนะครับ มุมนี้มุมดีนะพี่โจนะ นี่มุมดีมากเลยอ่ะดูดิ โอ้ถ้าใครนั่งมุมนี้มุมดีนะครับวันนี้ถือว่า เลือกมุมที่เหมาะมากสำหรับการติดตั้งเก้าอี้ใหม่นะ ใครอยากรู้มุมตรงไหนเนี่ย เข้ามาในสนามนะครับ ฝั่งอัฒจันทร์มีหลังคา ซ้ายสุดครับ เป็นเหลี่ยมที่ โอ้โห นั่งสบายมาก เขาบอก นะครับ อันนี้ ก็เป็นบริเวณที่ ติดตั้ง เก้าอี้ใหม่นะครับ สำหรับ งาน <laughs> เหนื่อย <laughs> เหนื่อยพอนั่งปุ๊บเหนื่อยสำหรับอัฒจันทร์นะครับฝั่ง มีหลังคานะครับจริงๆก็คือติดแบบเดียวกันนี่แหละครับทั้งหมดเลยเป็นเก้าอี้แบบเดียวกันก็คือว่าเป็นเก้าอี้ที่สามารถพับได้นะครับเพื่อ สะดวกสบายในการเข้าออกในการเดินเข้าเดินออกของของผู้ชมนะครับ สามารถพับเก็บได้นะครับพับอัตโนมัตินะครับพับเก็บอัตโนมัติเนี่ย อัตโนมัตินะครับตอนนี้มา สองสีนะ ก็จะมี นี่แหละ สีแดงกับ สีน้ำเงินนะครับ ให้ได้ ใช้งานนะครับจริงก็มีอีกสีหนึ่งนะ สีเหลืองนะครับมีสีเหลืองนะครับที่อยู่ด้านบนก็จะมีสลับกันนะครับ ครับ เสร็จแล้วนะครับพอพับเก็บได้เนี่ยข้อดีของมันอีกอันนึงสำหรับที่นี่ก็คือนี่ครับ มีพนักพิงนะครับก็สามารถพิงได้อันนี้ยกขานี่อาจจะดูนี่หน่อยนั่งสบายๆให้นั่งนั่งสบายๆนะครับยกขาอาจจะ เดี๋ยวเบิร์นฝั่งนี้ไม่มีผู้ชมนะครับก็เลยยกขาไปได้แต่ถ้านั่งฝั่งที่แบบมีผู้ชมเดี๋ยวไปดูแถวสองนะครับลองมานั่งแถวสองว่าสบายไหมอันนี้เป็นแถวติดติดด้านหน้านะครับก็ไม่มีใครเลยก็จะมีแค่แค่ราวให้เราเกาะแล้วก็มองสนามได้นะครับวู้ฮู้ได้นะครับเชียร์ได้ อันนี้ก็ พับได้นะครับมีพนักพิงนะครับทุกตัวในนี้มี มีพนักพิงทั้งหมดนะครับไม่ต้องห่วงเรื่องว่าจะนั่งแล้วไม่สบายนะครับหลังไม่มีนั่งหลังคดหลังแข็งเชียร์บอลนะครับนี่เราเชียร์แบบสบายนะครับ มีพนักพิงแล้วก็มีเก้าอี้นั่งทั้งสนามเดี๋ยวลองดูแถวสองนะว่าระยะ ว่าระยะของมันเป็นยังไงนะครับโอ้นี่ขยะยังไม่ได้เก็บนะครับอย่าเพิ่ง สนใจนะครับพอดีว่าเพิ่งเจาะเสร็จไปเลยนะครับอันนี้นี่ฮะ ระหว่างเก้าอี้ระหว่าง แถว ที่หนึ่งแถวข้างล่างดีกว่าแถวล่าง แถวกลางแล้วก็แถวบนนะครับก็มีระยะห่างให้ได้แบบสบายๆนะครับสามารถที่จะจริงก็คือเดินผ่านเนาะนี่ถ้ามุดไม่มีใครก็เดินผ่าน เข้าออกได้อย่างได้อย่างสะดวกนะครับไม่มีปัญหานะพอขึ้นบันไดมานะครับ พอเดินขึ้นบันไดมา เดินขึ้นบันไดมาก็สามารถเข้าที่นั่งนะครับได้เลยนะครับแล้วก็ดึงมาแค่นี้เอง ง่ายๆนะครับมีพนักพิงนะครับ ก็เชียร์บอลได้แต่จริงๆก็คือยังมีขาดอีกนิดหน่อยนะครับก็คือเรื่องของ ตำแหน่ง ที่นั่งนะครับเดี๋ยวเราจะมีเพลทนะครับมาติดหมายเลขที่นั่งตามตั๋วเลยนะครับตั๋วที่ออกมาเนี่ยก็จะ ระบุหมายเลขของที่นั่งด้วยนะครับว่า ตำแหน่งที่นั่งหมายเลขอะไรนะครับก็ถือตั๋วมาเสร็จแล้วก็มานั่งในตำแหน่งที่ตัวเองนะครับซื้อได้เลยไม่ต้องห่วงเรื่องว่าจะมาต้องแย่งกันนะครับเก้าอี้ไม่พอจะแย่งเก้าอี้กันไม่ต้องห่วงนะครับซื้อตั๋วมาพร้อมหมายเลข ที่ระบุตำแหน่งของเก้าอี้อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมีถ้าซื้อตั๋ว ไม่ใช่ตั๋วผีนะ <laughs> ถ้าซื้อตั๋วจริงๆรับรองได้ว่ามี ที่นั่งแน่นอนครับ แล้ว เราจะมา อัปเดตกันเรื่อยๆในส่วนของงานติดตั้งเก้าอี้ที่สนาม main stadium นะครับ ว่าสถานการณ์หลังจากที่ ค่อยๆทยอยติดค่อยๆทยอยติดแล้ว พอมีเกือบเรียกว่าเกือบดิเรียกว่าเยอะที่สุดแล้วกันอาจจะมีระหว่างกลางนะระหว่างทางให้ดูอีกสักหน่อยว่า เก้าอี้ติดไปถึงไหนแล้วนะครับถ้าอยากชมก็จะทำคลิปต่อไปให้ชมแต่ถ้าไม่อยากชมจะรอจบเลยก็ได้นะครับก็เมนกันเข้ามานะครับ ก็ เดี๋ยวเราค่อย มาดูความคืบหน้ากันต่อนะครับสำหรับงานติดตั้งเก้าอี้นะครับที่สนาม main stadium นะครับ เพราะที่นี่คือสนามกีฬาสมโภชเชียงใหม่ เจ็ดร้อย ปีครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สบาย เชียงใหม่สู้ๆ